เสียงเย็นๆยามเช้าแห่งท้องทุ่งในฤดูฝน หมอกบางลอยเหนือรวงข้าวสีเขียวอ่อน เสียงไก่ขันประสานกับเสียงน้ำไหลจากคันนา ลมอุ่นพัดกลิ่นดินชื้นอบอวลไปทั่ว กลางทุ่งกว้างนั้น มีชายคนหนึ่งก้มหน้าไถนาอย่างขยันขันแข็ง ชายคนนั้นชื่อว่า พงษ์ พงษ์เป็นชาวนาธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาไม่ร่ำรวย ไม่มีสมบัติ มีเพียงนาเล็กๆ ที่สืบทอดจากพ่อแม่ มือของเขาหยาบกร้าน เพราะจับคันไถมาทั้งชีวิต แต่หัวใจกลับอ่อนโยนกว่าคนทั้งหมู่บ้าน วันหนึ่ง ขณะพงษ์กำลังหว่านเมล็ดข้าว ฝนฤดูต้นปีเริ่มโปรยลงจากฟ้าอย่างแผ่วเบา เขาเงยหน้ามองเมฆเทา ก่อนจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากร่องน้ำไกลๆ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงกบหรือปลา แต่เป็นเสียง ฝ่อฟอสั้นๆ สั่นสะเทือนอยู่ในอากาศ พงเดินเข้าไปดูอย่างระมัดระวัง แล้วก็พบงูเห่าตัวหนึ่ง ติดอยู่ในร่องนาโคลนลึก ร่างของมันเปื้อนดิน สายตาวาวโรจน์ ราวกับกำลังขอชีวิต น้ำในร่องนาลึกและหนืดเกินกว่ามันจะเลื้อยออกได้ พงยืนนิ่ง เขารู้ดีว่านี่คือสัตว์ที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่งในทุ่ง หากเข้าไปช่วย อาจถูกกัดตายได้ในพริบตา แต่ถ้าปล่อยไว้ งูนั้นก็ต้องตายแน่นอน สายฝนเริ่มเทแรงขึ้น เสียงฟ้าคำรามจากไกลๆ ดังสะท้อนกับหัวใจของชายหนุ่ม เขากำหมัดแน่น สูดลมหายใจลึก แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ถึงเจ้าจะเป็นงู แต่เจ้าก็มีชีวิตเหมือนข้า เขาหยิบไม้ไผ่ยาวจากคันนา ค่อยๆแหย่เข้าไปเพื่อพยุงงูให้โผล่พ้นน้ำ งูเห่าแผ่แม่เบี้ยขึ้นสูง ฝ่อใส่ด้วยความตกใจ แต่พงไม่ถอย เขาค่อยๆถอยหลังช้าๆ ล่อให้งูเลื้อยตามไม้ขึ้นมา ครู่หนึ่ง งูเห่าเลื้อยออกจากร่องโคลนได้สำเร็จ มันหันหน้ามามองพง สายตาคมแต่ไม่ดุร้าย ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจอย่างประหลาด สายฝนเริ่มซา แสงแดดส่องผ่านเมฆลงมากระทบผิวน้ำในนา งูเห่าคลานช้าๆเข้ามาใกล้ ก่อนจะก้มศีรษะลงเล็กน้อย แล้วเลื้อยหายไปในท้องหญ้าอย่างเงียบงัน พงยืนนิ่งอยู่นาน หัวใจของเขาเต้นแรง ทั้งกลัว ทั้งสงสาร ในใจลึกๆ เขารู้สึกเหมือนได้ช่วยชีวิตบางสิ่ง ที่ไม่ใช่แค่งูธรรมดา คืนนั้นเอง เมื่อพงเอนกายลงนอน เสียงฝนก็เริ่มแรงขึ้น กลางแสงฟ้าแลบวาบหนึ่ง เขามองเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดขาวนั่งอยู่ปลายเท้า ใบหน้าของเธองดงามราวนางในวรรณคดี ริมฝีปากสีชมพูเผยอพูดช้าๆ เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ในวันนี้ ข้าจะตอบแทนเจ้า พงสะดุ้ง ตะเกียงดับวูบในทันที ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นไม่เป็นจังหวะ รุ่งเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าข้างหัวนอนมีเกล็ดบางอย่างวางอยู่ มันเป็นเกล็ดงูสีเงินวาว สะท้อนแสงอ่อนๆเหมือนแสงจันทร์ พงจับมันขึ้นมาดู ในใจมีทั้งความกลัวและความสงสัย แต่ลึกลงไป เขากลับรู้สึกเหมือนมีพลังอ่อนโยนบางอย่างห่อหุ้มอยู่รอบตัว วันนั้นท้องฟ้าแจ่มใสกว่าทุกวัน ต้นข้าวเขียวชอุ่มราวกับถูกชุบด้วยหยาดน้ำค้างจากสวรรค์ พงยิ้มกับตัวเอง แล้วเก็บเกล็ดงูใส่ผ้าผูกไว้ที่เอว เขาไม่รู้เลยว่า นับจากวันนี้ไป ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะบุญที่เขาทำกับงูตัวหนึ่งในวันฝนตกนั้น กำลังจะกลายเป็นเส้นทางของความรัก ที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยพบเห็นมาก่อน
เสียงเย็นเย็น รุ่งเช้าแห่งท้องทุ่ง แสงอาทิตย์สาดลงบนผืนนา เปียกชื้นหลังฝนใหญ่เมื่อคืน กลิ่นดินหอมกรุ่นอบอวลอยู่ในลมหายใจ น้ำในร่องนา ระยิบระยับสะท้อนฟ้าสีทองอ่อน พงตื่นแต่เช้า เขาออกมาดำนาเหมือนทุกวัน แต่ในใจกลับรู้สึกแปลกประหลาด คล้ายมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ไกลๆ สายลมที่พัดผ่านข้าวอ่อน เสียงซู่ซ่าราวกับคำกระซิบเบาในอากาศ เขาก้มลงถอนหญ้า มือสัมผัสกับผืนนาเย็นชื้น แล้วจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากอีกฟากของคันนา พงเงยหน้า หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น นางแต่งกายเรียบง่าย เสื้อผ้าฝ้ายสีขาวสะอาด ผมยาวสยายถึงเอว แววตาสีดำลึกเหมือนน้ำบ่อในคืนเดือนดับ แสงแดดอ่อนส่องกระทบผิวของนางจนระยิบระยับ เธอยกมือขึ้นยิ้มบางๆ แล้วพูดเสียงนุ่ม เห็นเจ้าทำงานเหนื่อย ข้าขอมาช่วยหน่อยเถิด พงยืนนิ่งไปชั่วครู่ เขาไม่รู้ว่านางเป็นใคร แต่แววตาคู่นั้นกลับทำให้หัวใจอบอุ่นจนลืมความเหนื่อยล้า หญิงสาวเดินลุยน้ำลงมาข้างๆ มือเล็กๆของนางแตะต้นข้าวอย่างทนุถนอม ทุกครั้งที่นางสัมผัส รวงข้าวดูจะตั้งตรงขึ้น ราวได้รับแรงใจจากฟ้า ทั้งวันนั้น นางอยู่ช่วยเขาทำนาจนพระอาทิตย์คล้อยต่ำ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังอยู่เหนือท้องทุ่งที่อาบแสงสีทอง รอยยิ้มของหญิงสาวนั้นบริสุทธิ์ จนพงอดมองไม่ได้ ก่อนจากกัน เขาเอ่ยถามอย่างสุภาพ ข้าขอรู้ชื่อของเจ้าได้หรือไม่ นางนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วตอบเสียงแผ่ว เรียกข้าว่านินก็แล้วกัน ชื่อนิน สั้น ง่าย แต่ติดอยู่ในใจพงอย่างประหลาด ตั้งแต่นั้นมา หญิงสาวผู้นั้นมาหาเขาแทบทุกวัน บางวันนำข้าวปลาอาหารมาฝาก บางวันเพียงนั่งอยู่เงียบๆใต้ต้นโพริมทนา มองเขาทำงานอย่างอ่อนโยน พงเริ่มรู้สึกว่า ความโดดเดี่ยวในชีวิตค่อยๆจางหายไป ทุกเช้าที่เห็นนางเขาจะยิ้มอย่างไม่รู้ตัว เสียงพูดเสียงหัวเราะของเธอทำให้ท้องทุ่งดูมีชีวิตขึ้น ยามเย็น ทั้งคู่มักนั่งดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า สีทองของฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้ม แล้วกลายเป็นม่วงอ่อน นินพูดเบาๆขณะมองฟ้า เจ้าช่วยชีวิตสิ่งหนึ่งไว้ในวันฝนตก จำได้ไหม พงพยักหน้า แต่ยังไม่เข้าใจ ข้าช่วยงูตัวหนึ่งไว้ มันติดในร่องนา หญิงสาวยิ้ม ดวงตาเธอสั่นระริก สิ่งที่เจ้าช่วย ยังไม่ลืมบุญนั้นเลย พงหัวเราะเบาๆ คิดว่าเธอพูดเปรียบเทียบ แต่ในแววตาของนางกลับมีแสงบางอย่างที่ไม่ใช่ของมนุษย์ทั่วไป คืนนั้น หลังจากนินกลับไปแล้ว พงเดินกลับกระท่อมเพียงลำพัง ท้องฟ้าเริ่มมีหมอกลง เสียงกบร้องประสานในท้องนา เขาเดินผ่านยุ้งฉาง แล้วก็ชะงัก บนผืนดินมีรอยแปลกๆคล้ายรอยเลื้อยของงู ยาวต่อเนื่องไปถึงบ่อหลังบ้านแล้วหายไปในเงามืด พงยืนนิ่ง ใจเต้นแรง ภาพหญิงสาวกับคำพูดเมื่อตอนเย็นวนเวียนในหัว สิ่งที่เจ้าช่วยยังไม่ลืมบุญนั้นเลย เขาหัวเราะเบาๆ คิดว่าเธอพูดเปรียบเทียบ แต่ในแววตาของนางกลับมีแสงบางอย่างที่ไม่ใช่ของมนุษย์ทั่วไป คืนนั้น หลังจากนินกลับไปแล้ว พงเดินกลับกระท่อมเพียงลำพัง ท้องฟ้าเริ่มมีหมอกลง เสียงกบร้องประสานในท้องนา เขาเดินผ่านยุ้งฉาง แล้วก็ชะงัก บนพื้นดิน มีรอยแปลกๆ คล้ายรอยเลื้อยของงู ยาวต่อเนื่องไปถึงบ่อหลังบ้านแล้วหายไปในเงามืด พงยืนนิ่ง ใจเต้นแรง ภาพหญิงสาวกับคำพูดเมื่อตอนเย็นวนเวียนในหัว สิ่งที่เจ้าช่วยยังไม่ลืมบุญนั้นเลย เขาหันมองท้องฟ้า ดวงจันทร์ครึ่งดวงลอยอยู่เหนือหมอก แสงนั้นสะท้อนลงบนผิวน้ำในนา งดงามราวกับโลกอีกใบหนึ่งที่เงียบสงัด คืนนั้นพงหลับอย่างกระสับกระส่าย ในฝัน เขาเห็นหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่กลางทุ่ง แต่ร่างของเธอเริ่มแปลเปลี่ยนไป จากปลายเท้าเป็นเกล็ดเงินระยิบระยับ เหมือนเกล็ดงู สายลมพัดเอาเสียงกระซิบมาถึงหูเขา พง ข้าคือผู้ที่เจ้าช่วยไว้วันนั้น ชายผู้นั้นสะดุ้งตื่น เหงื่อไหลทั่วกาย หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขาหันมองรอบตัว แต่ในห้องเงียบสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดช่องไม้เข้ามา บนพื้นข้างหมอน มีเกล็ดเล็กๆสีเงินวาวอีกหนึ่งชิ้น เหมือนที่เขาพบในคืนแรก เขายกมันขึ้นดู แสงจันทร์สะท้อนผ่านปลายนิ้วมือ งดงามจนอาจไม่ละสายตา พงไม่รู้ว่าเหตุใด แต่ในใจกลับรู้แน่ หญิงสาวคนนั้น และงูเห่าที่เขาช่วยไว้ คือสิ่งเดียวกัน หัวใจของเขาเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความอ่อนโยนบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นในใจ เขามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอก แล้วพูดเบาๆราวกับให้ลมเป็นพยาน ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ข้าก็ไม่ลืมเจ้าหรอก เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงตอบรับบางอย่างจากไกลๆ และในหมอกยามเช้าวันถัดมา หญิงสาวในชุดขาวก็กลับมายืนรออยู่ที่คันนาอีกครั้ง รอยยิ้มของนางอ่อนโยนเหมือนเดิม ราวกับเมื่อคืน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ยามค่ำคืนในทุ่งนา แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องผืนนาเปียกชื้น เสียงแมลงร้องประสานกับเสียงน้ำไหลจากร่องนา ลมพัดเย็นจับผิว พงเดินออกมาจากกระท่อมตามหาเงาแห่งความสงสัย เขารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวกำลังเคลื่อนไหว ใบข้าวโอนอ่อนตามสายลม เสียงน้ำกระทบฝั่ง ราวกับกำลังพาเขาไปยังบางสิ่ง และแล้วเขาเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดขาว เดินลอยอยู่กลางทุ่ง แต่ร่างนั้นเริ่มแผ่ประกายเป็นแสงสีเงินระยิบระยับ เกล็ดบางๆส่องประกายราวกับดวงดาวที่ร่วงลงบนผืนดิน พงยืนตะลึง หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความงดงามเหนือธรรมชาติที่ตนไม่เคยพบ หญิงสาวยกมือขึ้นเบาๆ พง ข้าคือผู้ที่เจ้าช่วยชีวิตไว้วันฝนตก เสียงของนางนุ่มละมุน แต่แฝงความเศร้า ข้าเป็นงูเห่าที่ถูกลิขิตมาเพื่อชดใช้บุญคุณ แต่ชะตากำหนดให้เราไม่อาจอยู่ด้วยกันเหมือนคนธรรมดา พงก้าวเข้าไปใกล้ ข้าไม่สนหรอกว่าจะแปลงกายหรือไม่ ไม่สนว่าเจ้าจะเป็นสิ่งใด ข้ารักเจ้าด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยรูปร่าง นินเงยหน้ามองเขา น้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้าเป็นมนุษย์เดียวที่มองเห็นข้าอย่างที่ข้าเป็นจริงๆ แต่ชาวบ้านจะไม่เข้าใจพวกเรา หากข้าปรากฏตัวต่อสายตาทุกคน พวกเขาอาจทำร้ายข้าได้ พงจับมือเธอแน่น ไม่เป็นไร ข้าจะปกป้องเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงลมพัดแรงขึ้น ท้องทุ่งโอนเอ็นเหมือนจะทดสอบใจทั้งสอง ฟ้าผ่าดังลั่น เสียงฝนปรอยลงมาช้าๆ พงดึงนินเข้ามาใกล้ตัว สายตาของทั้งสองมองกันนิ่ง ความเงียบเปลี่ยนเป็นบทสนทนาที่ไม่ต้องใช้คำพูด ข้าจะอยู่กับเจ้า ถึงแม้โลกจะไม่เข้าใจ พงกระซิบเบา นินยิ้ม น้ำตายังคงคลอเบ้า ข้ารู้สึกเช่นเดียวกัน แต่ข้ากลัวว่าจะเป็นอันตรายกับเจ้า เสียงฟ้าผ่าเรากับตอกย้ำชะตากรรม ทั้งคู่เดินเคียงกันกลางทุ่ง ฝ่าฝนและลมพายุ พงกอดเธอแน่น มือสัมผัสเกล็ดเงินที่แผ่วไหว หัวใจของเขารู้แน่ว่า นี่คือรักแท้เหนือธรรมชาติ รุ่งเช้า เมื่อพายุสงบลง ผืนทุ่งกลับสงบและเต็มไปด้วยหยดน้ำค้าง ชาวบ้านบางคนมาที่นา เห็นงูเห่าตัวใหญ่เลื้อยอยู่ข้างยุ้งฉาง แต่พงไม่กลัว เขารู้ว่า นินอยู่ใกล้ๆเสมอ หลายวันต่อมา ทั้งคู่เรียนรู้วิถีชีวิตร่วมกันอย่างเงียบๆ พงทำนา นินช่วยดูแล ร่วมแบ่งปันความสุขความทุกข์ แต่กลางใจพงยังเต็มไปด้วยคำถาม เมื่อไรเราจะอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยได้ นินก้มศีรษะ น้ำตาไหลอีกครั้ง ชะตาของข้ายังผูกพันกับโลกนี้ด้วยความลี้ลับ ข้าไม่อาจอยู่ในโลกของมนุษย์อย่างถาวร แต่ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป คืนหนึ่ง หลังฝนตกหนัก พงเห็นเงาร่างนินลอยเหนือผืนนา แสงเงินระยิบระยับ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เพื่อให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันเพียงชั่วครู่ เขาก้าวเข้าไปจับมือเธอ หัวใจทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ข้าจะรักเจ้า นินยิ้ม น้ำตาคลอเบ้า ข้ารักเจ้าชั้นเดียวกัน และแล้วเธอก็ค่อยๆ แปลร่างเป็นงูเห่าตัวใหญ่ แต่ความวิเศษเกิดขึ้น พงไม่ตกใจ เขานั่งลงใกล้ตัว เฝ้ามองสายตาเต็มไปด้วยความผูกพัน ชาวบ้านเห็นเรื่องราวบางส่วน แต่ไม่อาจเข้าใจ งูเห่าตัวนั้นเพียงพยักหน้า แล้วเลื้อยไปในเงามืด แต่ทุกครั้งที่พงทำนา เสียงฟ้าผ่าราวกับกระซิบ และแสงเงินวาวในร่องนาทำให้เขารู้ว่านินยังอยู่เคียงข้าง ชีวิตของพงเปลี่ยนไป ความรักที่แท้จริงคือการยอมรับและปกป้อง แม้ความลับนั้นจะเหนือธรรมชาติ เขายังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง เวลาผ่านไปหลายปี เรื่องเล่าของชาวนากับงูเห่า กลายเป็นตำนาน ผู้คนพูดถึงทุ่งนานั้น และรอยยิ้มของชายหนุ่มที่เข้าใจสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และรักอย่างไม่หวั่นไหว